Si paling suka buah. Manis alami. Manis alami bukan dicemplungin, tapi dituang. Tropicana Slim gula buah. Manis alami dari buah. Tropicana Slim.
กล้าเล่นให้สุด แค่เลือก S สามหมายเลขที่ชอบ ถ่ายรูปคู่ S แล้วสแกนข้างแพ็คลงทะเบียน ลุ้นทองคำรวม ห้า ล้านบาท วันนี้ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแคมเปญ S และ Squid Game สอง
Trời ơi, tóc bết rồi. Cột lên là được. Đừng lo. Đã có Rejoice ba trong một, dưỡng tóc thơm ngát, suôn mượt. Đón tóc mượt bồng bềnh tiễn mọi âu lo. Rejoice ba trong một.
大都会での仮面好きっちゅうの好きっちゅうの好きになっちゃダメっつうの好きっちゅうの好きっちゅうの現実とか知らんちゅうの叶わぬ恋だってちょっとお黙りやがれ仕返しのっちゅ。
Idol, I confident.
จองบัตรได้แล้ว
บัตรคอนเกาหลีเขาจองพรุ่งนี้
ไม่ใช่บัตรคอนเกาหลี แม่บัตรคอนเสิร์ตแม่จองได้แล้ว
ปลื้มใจจัดไปทุกคอน True Online สมัครเลย
ออกแกออกเดี๋ยวนี้ไม่ออกใช่ไหมไม่ออกเหรอ ออกไม่ออก อุ้ย สู้เหรอ
พอ ผีมันออกไปนานแล้ว เนี่ยออกไม่ได้เก้าอี้มันเล็ก
ก็บอกแล้วให้ดูรีวิวที่ Shopee Video ก่อน แหล่งรวมคลิปรีวิวมั่นใจก่อนช็อปดูรีวิววันนี้ รับโค้ดส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกวิดีโอ ซื้อเลยที่
เน็ตบ้านอันดับหนึ่งต้องดีเพื่ออนาคต และต้องดีเพื่อทุกคนในวันนี้ True Online เน็ตบ้านที่เข้าใจชีวิตคนไทย เข้าใจท็อปที่ทุกประชุมสำคัญต้องลื่นไหลไม่สะดุด เข้าใจน้องไมค์ที่ต้องกดบัตรคอนให้ทันทุกรอบ
เข้าใจลุงนบที่อยากดูแล take care ป้าพรได้เต็มที่ เข้าใจทั้งเอิร์ธและเอิญที่ติดซีรีส์และอยากดูบอลแบบไม่ต้องแย่งกัน เข้าใจเฮียบอยเมื่อเวลาตัวเองไม่อยู่บ้านก็อยากเปิดดู เจ้าโบโบกับบูบู และเข้าใจดุจดาวที่ชอบให้รางวัลตัวเองแลกดีลว้าวๆให้เต็มที่เพราะเราเข้าใจทุกความต้องการของทุกบ้านของทุกคน True Online แรงครอบคลุมทั่วไทยเน็ตบ้านอันดับหนึ่งให้ทุกชีวิตเป็นอันดับหนึ่ง สมัครได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศ
For me, time is precious. That creates deep bonds and brings such great memories. And every time I come back, I always feel warm.
พร้อมยังพี่แจ็ค
พร้อม
เดี๋ยวพาไปกินทั่วไทยเลย
รับอะไรดีคะ
ข้าวกะเพราหมูสับที่หนึ่งครับ
กินคู่กับไข่ต้มยำมะตูมยิ่งอร่อยนะครับพี่แจ็ค หรือจะเมนูเหนือๆข้าวซอยไก่เจ้า เมนูนี้ก็อร่อยแรงนะพี่แจ็ค
น่ากิน
รอยจางฮู้ อืมแซ่บอีหลี
And no matter how many times we come back, Thainess will always deepen our bond forever.
รับทับทิมกรอบเพิ่มไหมคะ
กินต่อไหวไหมพี่แจ็ค
ได้ทั้งวัน
Let's go เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรัก
ผมหลงรักเมืองไทยไม่เคยเปลี่ยนครับ เซเว่น อีเลฟเว่น
สรุปว่า เธอจะเลือกคบกันไหม คบกัน วันเดย์ตอน รักเลือกคบ
เธอคือคนที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด
ถึงมันไม่รักแก แต่แกต้องรักตัวเองนะเว้ยอืม
ในวันที่ฉันพยายามฮิวทั้งกายและใจโอ๊ะทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้เนี่ย ทั้งเหนื่อยและท้อ ก็มีแต่เธอเท่านั้นแหละ ที่เป็นคน ดึงฉันขึ้นมา ฉันเลือกแล้วล่ะ
ฮะ
ฉันจะคบกับเธอ
ที่เธอทำอยู่มันยังไม่เรียกว่าครบหรอก ฉันหมายถึงครบสิบสามวิตามิน
ฮะ เอาจริงดิ
ใหม่วันเดย์วิตามินทางลัดสู่สิบสามวิตามินขวดเดียวดูแลคุณได้ครบกว่ามา อร่อยทั้งสองรสชาติวันเดย์วิตามินทางลัดง่ายๆสู่สิบสามวิตามินที่ให้ครบในขวดเดียว
ว้า มึงจะออกหรือไม่ออก โอ้ย มันไม่ออกของกูนะออกหมดแล้ว อาจารย์พกตะกรุดด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้น้ำมนต์มา ได้ครับ อาจารย์มาเลยครับ
เอ๊ะเอ๊ะนั่นเลย
มึงจะออกไม่ออก
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะมวยไก่มวยไก่
ไม่ออกใช่ไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะ มีดีแค่นี้เดสกะ
ดูสิว่า มึงจะติดนานขนาดไหน แล้วแล้วแล้ว เฮ้ย ไปมาจุดหน่อยเร็วออกมา โดนมันเหรอโดนกู
กูอยู่กับมันมาสิบปีร้อนแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เอาไป ไม่ออก กูไปหามึงเอง เล่นมันเลย เอ็งชื่ออะไรอีกที
ไอยา
พี่อายาใช่ไหม
ไอยาซิลิโคนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทนแดดทนฝนทน ยู วี ทนเกินสิบปีหลอดเดียวเอาอยู่มีขายที่ร้านวัสดุก่อสร้างชั้นนำทั่วประเทศ
เขาจะคุยกี่คนก็เรื่องของเขา เป็นอะไรกับเขาต้องมานั่งเสียใจ ให้ความหวังเขาก็ไม่เคย มีแต่เราที่คิดเกินเลยตั้งไกล นั่งร้องไห้เป็นบ้าอะไรนักหนา พยายามหาเรื่องมาคุยให้สนุก พยายามคิดมุกให้เขาทำเป็นคำ พยายามเป็นคนที่ใช่ แต่คนที่ใช่ไม่เห็นต้องพยายาม ก็ยิ่งตอกย้ำวันนี้มันควรหยุดได้แล้ว ที่เขาคุยด้วยทุกวันเพราะทักหาเขาทุกวันหรือเปล่า เขาอาจจะแค่เงาเงาเข้าข้างตัวเองมากเกินไปไหม เขาตอบเฉพาะที่ถามวันไหนไม่ถาม ก็ไม่เห็นเริ่มคุยอะไร เหนื่อยแล้วก็พอนะใจ ไม่ไหวก็พอเธอ เจ็บต้องทนเพราะคนมากมายเข้ามาทักทายให้เขาได้เลือกคุย ยังทักไปก็ใจสู้เกินไม่เคยประเมินว่าตัวเองอยู่จุดไหน บางทีก็มีความหวังบางครั้งก็ตอบช้า บางทีก็อ่อนล้าบางครั้งน้ำตาไหล มันท้อไปต่อไม่ไหว ที่เขาคุยด้วยทุกวันเพราะทักหาเขาทุกวันหรือเปล่า เขาอาจจะแค่เงาเงาเข้าข้างตัวเองมากเกินไปไหม เขาตอบเฉพาะที่ถามวันไหนไม่ถาม ก็ไม่เห็นเริ่มคุยอะไร เหนื่อยแล้วก็พอนะใจ ไม่ไหวก็พอเธอ ที่เขาคุยด้วยทุกวันเพราะทักหาเขาทุกวันหรือเปล่า เขาอาจจะแค่เงาเงาเข้าข้างตัวเองมากเกินไป ไหม เขาตอบเฉพาะที่ถามวันไหนไม่ถาม ก็ไม่เห็นเริ่มคุยอะไร เหนื่อยแล้วก็พอนะใจ ไม่ไหวก็พอเธอ ที่เขาคุยด้วยทุกวันเพราะทักหาเขาทุกวันหรือเปล่า เขาอาจจะแค่เงาเงาเข้าข้างตัวเองมากเกินไไปไหมเขาตอบเฉพาะที่ถามวันไหนไม่ถามก็ไม่เห็นเริ่มคุยอะไร เหนื่อยแล้วก็พอนะใจไม่ไหวก็พอเธอ
เก่งแต่ช่วยให้เขารักกันเป็นมือโปรด้านหัวใจ รู้ดีไปหมดทุกอย่างเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักเป็นโค้ชที่ลงสนามเมื่อไรกลับต้องแพ้ไม่เข้าใจ เพิ่งแพ้สนามคอยห้ามฉันทุกที ผ่าตัดกี่ครั้งก็ไม่เคยจำตื่นมาตอนเช้าอยู่สภาพเดิมผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจ แนะนำเพื่อนให้สุขสมหวังแต่ฉันกลับทำไม่ได้ สุดท้ายเลยต้องเสียใจ ใครๆต่างเข้าหามาขอคำปรึกษาแต่พวกเขาก็คงไม่รู้ว่าฉันเก่งแต่ช่วยให้เขารักกันเป็นมือโปรด้านหัวใจ รู้ดีไปหมดทุกอย่างเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักเป็นโค้ชที่ลงสนามเมื่อไรกลับต้องแพ้ไม่เข้าใจ เพิ่งแพ้สนามคอยห้ามฉันทุกที อยากคุยกันนี้ก็มีวิธีก่อนนอนอย่ารีบบอกฝันดีวันพรุ่งนี้ คอยทักไป คำถามเดิมๆกินข้าวทำไรน่าเบื่อรู้ไหมตัดได้เลยแค่รับฟังและเข้าใจก็พอ ใครๆต่างเข้าหามาขอคำปรึกษาแต่พวกเขาก็คงไม่รู้ว่าฉัน เก่งแต่ช่วยให้เขารักกันเป็นมือโปรด้านหัวใจ รู้ดีไปหมดทุกอย่างเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักเป็นโค้ชที่ลงสนามเมื่อไรกลับต้องแพ้ไม่เข้าใจ เพิ่งแพ้สนามคอยห้ามฉันทุกที
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอกหักที่เธอไม่ถนัดเพราะฉันประสบพบเจอมาเองมีแต่เรื่องอาภัพพอต้องแนะนำคนอื่นให้สมหวังในความรักกับเธอได้ดีเป็นผู้ชำนาญในทุกวิธีเป็นที่ปรึกษาให้กับปัญหาหัวใจแต่ไม่เคยมีความสัมพันธ์ ก้าวไกล เก่งไปหมดรู้ทุกอย่างมองเกมขาดแล้วยังไง สุดท้ายไม่ทำให้ฉันได้สมหวังกับเธออยู่ดี
ช่วยให้เขารักกันเป็นมือโปรด้านหัวใจ รู้ดีไปหมดทุกอย่างเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักเป็นโค้ชที่ลงสนามเมื่อไรกลับต้องแพ้ไม่เข้าใจ เพิ่งแพ้สนามคอยห้ามฉันสักทีเก่งแต่ช่วยให้เขารักกันเป็นมือโปรด้านหัวใจ รู้ดีไปหมดทุกอย่างเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักเป็นโค้ชที่ลงสนามเมื่อไรกลับต้องแพ้ไม่เข้าใจ เพิ่งแพ้สนามคอยห้ามฉันสักที เป็นมือโปรด้านหัวใจ รู้ดีไปหมดทุกอย่างเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักเป็นโค้ชที่ลงสนามเมื่อไรกลับต้องแพ้ไม่เข้าใจ เพิ่งแพ้สนามคอยห้ามฉันสักที